ฝากติดตามและกดไลค์ให้กำลังใจช่อง bobastory ด้วยนะครับ
หลังจากการฟาดฟันอย่างรุนแรง Zhang Xuan ก็รู้สึกว่าความโกรธในหัวใจของเขาลดลงเล็กน้อย เมื่อก้มหัวลงไปดูหน้ากากของเหยาฮันก็หลุดออกไปท่ามกลางการทุบตีและใบหน้าของเขาบิดเบี้ยวจากการถูกโจมตีเป็นไปได้ว่าแม้แต่แม่ของเขาเองก็ยังจะเขาไม่ได้ในสถานะปัจจุบันของเขา เก่ง ตอนนี้ความโกรธไม่ได้บดบังความคิดของเขาแล้ว Zhang Xuan เข้าใจสถานการณ์ปัจจุบันของเขาทันทีเพื่อนคนนี้เป็นพ่อบ้านของเจ้าเมืองไปอยู่เช่นเดียวกับลุงของลูกศิษย์ของฉันฉันยังคงสอนบทเรียนให้เขาแต่ฉันไม่ควรฆ่าเขาด้วยวิธีการใดๆไม่ว่ายังไงคนคนนี้ก็ยังเป็นลุงเหยาของชอแยถ้า Zhang Xuan ฆ่าเขาจริงๆสิทธิ์ที่เขาเพิ่งยอมรับจะเสียเปล่าไม่ใช่หรือ ไม่มีทางเป็นไปได้อย่างแน่นอนสำหรับการประนีประนอมหากสิ่งนั้นเกิดขึ้น นอกจากนี้เมืองไปอยู่ยังขึ้นชื่อว่าเป็นเมืองใหญ่อันดับสามของอาณาจักรเทียนซวนเพื่อให้สามารถเป็นเจ้าเมืองของเมืองดังกล่าวได้พ่อของชอยแยควรจะค่อนข้างมีอำนาจและมีอิทธิพลอย่างมาก หากพ่อบ้านของเขาถูกฆ่าตายและเขาเลือกที่จะไล่ตามเรื่องนี้มันอาจเป็นไปได้สำหรับเขาที่จะสอบสวนตัวเองถ้าใช่เขาคงเดือดร้อนแน่ ในฐานะผู้มาใหม่ในโลกนี้เขายังไม่ได้สร้างจุดยืนที่มั่นคงเพื่อให้เขายืนหยัดได้ ดังนั้นจึงเป็นการดีที่สุดสำหรับเขาที่จะไม่เปิดเผยตัวตน ฉันต้องไม่ให้เขาสงสัยในตัวฉัน ความคิดแวบเข้ามาในจิตใจของ Zhang Xuan เนื่องจากเหยาฮันไม่สามารถฆ่าได้ Zhang Xuan จึงต้องปล่อยให้เขามีชีวิตอยู่เพื่อให้เขาถูกทุบตีท่ามกลางการโจมตี Zhang Xuan Zhang Xuan จะเป็นคนแรกที่เขาต้องสงสัยอย่างแน่นอน ใช่ฉันมีแพ้รับบาปที่สมบูรณ์แบบสำหรับเรื่องนี้ถ้าเขาไม่มาหาปัญหาในวันนี้ฉันคงไม่นึกถึงเขา บุคคลหนึ่งแวบเข้ามาในจิตใจของ Zhang Xuan คนคนนั้นคือคนที่อยู่ข้างๆเซินปี้หรูก่อนหน้านี้คนที่คอยเยาะเย้ยเขาชางเปิน อย่างไรก็ตามเพื่อนคนนั้นเป็นหลานชายของผู้เฒ่าชางเฉินถ้า Zhang Xuan ตำหนิเขาเหยาฮันจะไม่กล้าแก้แค้นแม้ว่าเขาจะต้องการ อันที่จริงมันจะดีกว่าถ้าเหยาฮันแก้แค้นจากนั้นทั้งสองก็จะกัดกันอย่างดุร้ายต่อกันณจุดนี้ Zhang Xuan จ้องไปที่ใบหน้าที่บิดเบี้ยวของเหยาฮันและทำให้เสียงของเขาเข้มขึ้นฉันไม่พอใจ Zhang Xuan วันนี้ก่อนหน้านี้เขารู้สึกกังวลใจ ดังนั้นฉันจึงตั้งใจจะสอนบทเรียนในตอนกลางคืนให้เขา อย่างไรก็ตามหากเขาถูกคุณตอนเธอคงสงสัยว่าฉันเป็นคนทำและเรื่องเข้าใจผิดจะเกิดขึ้นระหว่างเราโทษทั้งหมดนี้ที่คุณพบฉันในวันนี้เช่นเดียวกับคุณมาไม่ทันเวลา ในตอนนี้เหยาฮันรู้แล้วว่าเหตุใดเขาจึงถูกฟาดเขาต้องการโต้กลับแต่ปากของเขาบวมเหมือนไส้กรอกทำให้ไม่สามารถพูดได้ เมื่อเห็นว่าอีกฝ่ายเข้าใจคำพูดของเขาแล้วจองเชียนก็ไม่พูดต่อเขายืนขึ้นและเตะร่างของเหยาฮันห่างออกไปหลายสิบเมตร ไอ้บ้า เหยาฮันรู้ว่าเขาอยู่ในสถานการณ์ที่เสียเปรียบในวันนี้เขากัดฟันหันหลังเดินจากไป ในเวลาเดียวกันเขาสลักลักษณะสำคัญสองประการของผู้โจมตีไว้ในใจประการแรกคนที่ทุบตีเขาได้พบกับ Zhang Xuan ก่อนหน้านี้ในวันนั้นและโกรธด้วยคำพูดหรือการกระทำของเขาประการที่สองความสัมพันธ์ระหว่างเขาและจองเชียนควรจะเป็นคู่ต่อสู้แห่งความรักผู้หญิงที่พวกเขากำลังใฝ่หามีใบในชื่อของเธอ ตราบใดที่เขาจำคุณลักษณะที่โดดเด่นทั้งสองนี้ได้เป็นเรื่องง่ายสำหรับเขาที่จะค้นหาว่าใครคือคนที่วางมือบนเขา หลังจากที่เห็นเหยาฮันหายตัวไปในระยะไกลแล้วจองเชียนก็ถอนหายใจด้วยความโล่งอกเขาลูบไล้สิ่งสกปรกบนเสื้อผ้าของเขาและกลับไปที่หอพัก เหตุการณ์นี้ทำให้เขาตกใจมากหากคืนนี้เขาไม่ลุกขึ้นฝึกฝนก็คงยากที่จะบอกได้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น อย่างไรก็ตามอย่างน้อยอันตรายก็ถูกหลีกเลี่ยงชั่วคราว กุญแจสู่ความอยู่รอดในโลกนี้พลัง Zhang Xuan นั่งอยู่บนเตียงในหอพักของเขาพึมพำกับตัวเอง หากการฝึกฝนของเขาไม่เพิ่มขึ้นในวันนี้แม้ว่าเขาจะรู้จุดอ่อนของเหยาฮันเขาก็คงไม่เหมาะกับเขาคนที่ต้องทนทุกข์ในท้ายที่สุดก็คือเขา ดังนั้นเรื่องเร่งด่วนที่อยู่ในมือคือให้เขาเพิ่มกำลังอย่างรวดเร็วยิ่งเขาแข็งแกร่งมากเท่าไหร่ก็ยิ่งดีเท่านั้น เขาค่อยๆล่องลอยสู่โลกแห่งความฝันด้วยจิตใจที่เต็มไปด้วยอารมณ์อ่อนไหว วันรุ่งขึ้นจองเชียนตื่นขึ้นในขณะที่ท้องฟ้าสว่างขึ้นแม้ว่าเขาจะแทบไม่ได้นอนมาสองชั่วโมงแล้วไม่ต้องพูดถึงว่าเขาทำงานหนักแค่ไหนในคืนก่อน ได้เวลาเริ่มบทเรียนแล้ว เขาพึมพำขณะสวมเสื้อผ้าหลังจากนั้นเขาเดินไปที่ห้องเรียนด้วยก้าวใหญ่ๆไม่นานเขาก็มาถึงห้องเรียนทันทีที่เขาเปิดประตูเข้าไป จางเหล่าซือคุณอยู่ที่นี่ดูสิฉันทำความสะอาดห้องเสร็จแล้ว เขาเป็นนักเรียนคนสุดท้ายที่จองเชียนยอมรับเมื่อวานนี้คือหยวนเถาเจ้า อ้วน จองเชียนไม่คาดคิดมาก่อนว่าเพื่อนคนนี้จะเป็นคนแรกที่มาถึงเนื่องจากเขาขู่เขาเมื่อวานนี้ นอกจากนี้เขายังทำความสะอาดห้องเรียนได้สะอาดมาก ไม่เลวจองเชียนพยักหน้าเห็นด้วย ฮิฮิในเมื่ออาจารย์บอกว่าฉันไม่เลวมีรางวัลสำหรับความพยายามของฉันอีกไหมเหมือนกับศิลปะการต่อสู้หรือเทคนิคการฝึกฝนเป็นต้นคุณสามารถให้รางวัลฉันได้สามหรือห้าอย่างสบายๆเมื่อได้ยินการยอมรับของจองเชียนรอยยิ้มกว้างก็ปรากฏขึ้นบนใบหน้าของคนอ้วน เพื่อนคนนี้เป็นคนประเภทที่จะไปไกลเกินไปเมื่อคุณให้เวลาเขาบ้าง รอที่ด้านข้างก่อนฉันจะเริ่มบทเรียนหลังจากที่นักเรียนคนอื่นๆมาถึง Zhang Xuan ทำท่าทาง คนแรกที่มาถึงคือคนอ้วนโดยไม่คาดคิดคนที่สองที่มาถึงคือนักเรียนที่เขาชนะจากการเดิมพันหลิวหยาง อย่างไรก็ตามทัศนคติของหลิวหยางไม่ดีเท่าคนอ้วนความขุ่นเคืองคาถาบนใบหน้าของเขาขณะที่เขาจ้องมองที่ Zhang Xuan ด้วยรูปลักษณ์ที่ดูถูกเหยียดหยาม ในความเห็นของเขา Zhang Xuan ชนะการเดิมพันด้วยโชคเท่านั้นและเป็นการทรมานสำหรับอัจฉริยะอย่างเขาที่ต้องอยู่ภายใต้การปกครองของครูที่มีมาตรฐานที่น่ากลัวเช่นนี้ คนที่สามที่จะมาถึงคือเยาวชนที่เชี่ยวชาญในวิถีแห่งหอกเจิ้งหยาง หลังจากที่ Zhang Xuan ชี้ให้เห็นถึงปัญหาในหอกของเจิ้งหยางความแข็งแกร่งของเขาก็เพิ่มขึ้นมากกว่าหนึ่งเท่าด้วยเหตุนี้เจิ้งหยางจึงมีความมั่นใจอย่างมากต่อครูของเขาและจากนักเรียนไม่กี่คนที่รู้จัก Zhang Xuan ในปัจจุบันเขาเป็นคนเดียวผู้ที่มาหาเขาตามเจตจำนงของเขาเอง คนที่สี่ที่จะมาถึงคือหวังหญิงสาวขี้อายอดไม่ได้ที่จะอายเมื่อเห็นนักเรียนคนอื่นๆเมื่อเธอเข้าไปและซ่อนตัวอยู่ที่มุมห้องทันที วันนี้ฉันน่าจะแก้ปัญหาร่างกายได้เจ้าหยาลืมตาขึ้น เมื่อวานครูที่แย่ที่สุดของสถาบันการศึกษาอ้างว่าเขาสามารถแก้ปัญหาของเธอได้หลังจากกลับมาที่หอพักของเธอเธอรู้สึกหมดหนทางและเป็นกังวลทำให้เธอกลิ้งไปมาบนเตียงของเธอเพียงแต่เผลอหลับไปหลังจากนั้นไม่นาน ไม่ว่าอีกฝ่ายจะพูดจริงหรือโกหกบทสรุปของวันนี้ย่อมมีแน่นอน เมื่อเกิดความคิดเช่นนั้นเธอก็บ้วนปากสวมเสื้อผ้าแล้วออกจากห้องไปอย่างรวดเร็ว ในฐานะลูกสาวของเจ้าเมืองไปอยู่และหนึ่งในสิบผู้ทำคะแนนสอบเข้าสูงสุดเธอได้รับที่อยู่อาศัยส่วนตัวไม่เหมือนกับหอพักรวมของนักเรียนคนอื่นๆในหอพักมีห้องพักหลายห้องและพ่อบ้านลุงเหยาอยู่ในห้องหนึ่งซึ่งอยู่ไม่ไกลจากเธอมากนัก ลุงเหยาฉันกำลังจะไปเรียน เมื่อไม่เห็นการเคลื่อนไหวในห้องหลังจากตะโกนเจ้าหยาเตรียมจะเดินออกไป นายน้อยรอฉันด้วย ฉันจะไปกับคุณเสียงตะโกนดังมาจากนอกประตูประตูเปิดออกและเหยาฮันเดินออกไป เมื่อมองดูใบหน้าของเขาเจ้าหยาก็ตกตะลึงลุงเหยาคุณเกิดอะไรขึ้น เจ้าหยาตกตะลึงเมื่อเห็นใบหน้าบวมของเหยาฮันและวงแหวนสีดำรอบดวงตาของเขาในคืนเดียวเหยาฮันผู้สง่างามเสียโฉมหากไม่ใช่เพราะเสียงที่คุ้นเคยเธอคงไม่รู้ว่าเขาเป็นใคร โอ้ฉันบังเอิญโดนตัวเองหลังจากหมกมุ่นอยู่กับการฝึกเมื่อวานนี้ เหยาฮันอธิบาย ใครจะตีตัวเองในระหว่างการฝึกของพวกเขา เป็นไปได้ไหมที่ใครจะหาข้อแก้ตัวที่แย่ไปกว่านั้น ลุงเหยาเกิดอะไรขึ้นใครเป็นคนทำไม่อีกฉันต้องบอกพ่อเจ้าหยาอุทานอย่างโกรธจัด นายหญิงอย่ารบกวนเรื่องนี้เลยนี่เป็นปัญหาของฉันเองฉันแก้ไขเองได้คุณรีบไปห้องเรียนก่อนดีกว่าฉันอยากรู้ว่าครูที่คุณยอมรับเป็นอย่างไรถ้ามาตรฐานของเขาเป็นแบบนั้น เหมือนกับข่าวลือที่ว่าฉันจะรายงานเรื่องนี้กับเจ้าเมืองทันทีและให้โรงเรียนหงเทียนหาครูคนใหม่ให้คุณ เหยาฮันโบกมืออย่างสง่างามอย่างไรก็ตามเนื่องจากการเคลื่อนไหวของเขาใหญ่เกินไปบาดแผลของเขาจึงถูกดึงขึ้นและเหงื่อไหลซึมที่หลังของเขา เมื่อเห็นว่าเหยาฮันยืนกรานต่อต้านการแทรกแซงของเธอในเรื่องนี้อย่างไรเจ้าหยาไม่ได้แต่ต้องเรื่องนี้อีกต่อไปทั้งสองคนเดินไปที่ห้องเรียนของ Zhang Xuan ลุงเหยาบาดเจ็บสาหัสแค่ไหนฉันคิดว่าคุณควรกลับไปพักผ่อนก่อนฉันสามารถเข้าร่วมบทเรียนด้วยตัวเองคุณไม่จำเป็นต้องส่งฉันมา หลังจากเดินไปได้ไม่ไกลเจ้าหยาสังเกตว่าร่างกายของเขาสั่นสะท้านและเปียกโชกไปด้วยเหงื่อเธออดไม่ได้ที่จะพูดคำเหล่านี้ เมื่อวันนี้ Zhang Xuan ไม่ได้ถอนหมัดแม้แต่น้อยแม้จะใช้ยาทาบาดแผลและพักสักสองสามชั่วโมงบาดแผลของเขาก็ยังรุนแรงไม่น่าเชื่อเลยว่าเขาสามารถเดินได้ นายน้อยเจ้าเมืองมอบหมายให้ฉันหาครูที่ดีให้กับคุณก่อนที่เราจะออกเดินทางแต่คุณต้องเลือกเพื่อนแบบนี้ฉันจะเผชิญหน้ากับเจ้าเมืองในอนาคตได้อย่างไรเหยาฮันกล่าวไม่ฉันอยากจะเปิดเผยใบหน้าที่แท้จริงของเพื่อนคนนั้นต่อหน้าคุณและพิสูจน์ให้เห็นว่าเขาเป็นคนหลอกลวง มีเพียงนายหญิงผู้บริสุทธิ์และไร้เดียงสาของเราเท่านั้นที่จะตกหลุมรักอุบายของเขาด้วยมาตรฐานเหล่านั้นของเขามันเป็นไปไม่ได้ที่เขาจะรับสมัครนักเรียนคนที่สองเมื่อคุณได้เห็นว่าไม่มีนักเรียนคนอื่นในชั้นเรียนของเขาคุณจะรู้ว่า ประตูห้องเรียนถูกผลักเปิดเผยให้เห็นภายในห้องเรียน ภายในห้องเรียน Zhang Xuan และนักเรียนใหม่สี่คนของเขานั่ง